ช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลก็จะนำท่านมาพบกับพืชมงคลของเรา หนุมานนั่งแท่น เสน่ห์จันทร์แดงโกเมนแสงเงินแสงทองแล้วก็กวักมรกตครับวันนี้สี่
แสงทอง
มงคล สัญลักษณ์ของความรุ่งเรือง มีเงินมีทองอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขว่าเป็นพืชมงคลที่
เชื่อกันครับ
มีคุณทางไสยศาสตร์ครับเมื่อมีไว้ในบ้านก็จะ คุ้มครองปกปักรักษาผู้ที่อยู่อาศัยให้แคล้วคลาดจาก ภัยอันตรายเสน่ห์จันทร์แดงโกเมน เสริมโชคลาภ เป็นมหาเสน่ห์ เสริม ความเป็นเสน่ห์ให้กับเจ้าของบ้าน ให้พอกพูนขึ้น มีแต่คนรักคนนิยมชมชอบ เป็นมิตรไมตรีต่อกันนะครับเป็นพืชมงคลที่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ร่ำรวยกวักแต่สิ่งดีๆเข้าบ้าน ทั้งสี่ มงคล เมื่อมารวมกันแล้วคนปลูกย่อมได้รับอานิสงส์แน่นอนครับ เกษตรในรั้วบ้านชาแนลวันนี้แนะนำสี่มงคลครับพืชมงคลสวยๆอยู่ในบ้านลักษณะนี้
มีครับ
ก็ทำให้เจ้าของบ้านเป็นมงคลไปด้วยครับ ค่อยๆสะสมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ว่ากันไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปเล่นวิ่งตามกระแสครับ เท่าที่เรามี แค่นี้เราก็มีความสุขแล้ว
สี่มงคล
เสน่ห์จันทร์แดง แสงเงินแสงทอง รวมทั้งกวักมรกตแล้วก็หนุมานนั่งแท่นครับ ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ